สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทุกคนคงแปลกใจสินะ ว่าทำไมผมถึงมีกล้องสองตัวนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนในช่องนี้และคิดอยากจะทำเหมือนกัน ใช้เวลาตั้งแต่ สามโมงจนถึงห้าโมงครับตอนนี้ นั่นก็คือการ วาดรูปนั่นเอง ซึ่งหลายๆคน คงจะ ถ้าดูช่องเก่าเนี่ยคือน่าจะรู้จักฝีมือการวาดรูปของผมไปแล้วนะฮะ ว่าเป็นยังไงมั่งนะฮะ วันนี้ฮะ เอาอีกตัว กันนี้วันนี้การถ่ายจะแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าหาขาตั้งกล้องไม่ได้ ขาตั้งกล้องไม่ได้เออ นี่ฮะ วาดรูปนะฮะผมก็วาด วาดเยอะเลย ถึงจะวาดแบบ ค่อนข้างที่จะไร้สาระเยอะก็เถอะ วันนี้เนี่ย นี่แหละครับ บอกเลยว่าผมจะมาสอนวาดรูปไอ้พวกนี้ เมื่อก่อนเนี่ยผมวาดนะไอ้พวกนี้แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะถ่ายคลิปด้วย แต่ว่าเห็นว่ามันแบบเป็นงานอดิเรกของผมด้วย ซึ่งผมทำตอนที่แบบว่างๆ แล้วก็ ไอ้พวกนี้เนี่ยผมวาดเองนะ บางตัวเนี่ยผมผสมสีเละนะฮะ อย่างคาเมลตัวนี้ฮะมันผสมสีเลย อันนี้ฮัตซัมฮะ อันนี้อลิเกตนะฮะ อันนี้เกตอ่า มันอ้วนเนี่ย อันนี้คือคุชิกิโซ ฮิต ลิซาโดนะฮะ ตัวบ้าเลยวะ ฮิโตคางินะฮะ ตัวนี้ตัวไฟเนี่ย คุชิกิดาเนะปิกาจู เอ่อ เซนิกาเมะ จิโคราต้า เอ่อ อันนี้ อืม วาริโนโกะ อันนี้ฟุกะมารุนะฮะ อันนี้กราไบนะฮะ กราไบก็คือร่างพัฒนาของไอตัวฟุกะมารุ อันนี้คือปิกาจูที่ใส่ชุดของ เม กาลิซาดอนวายนะฮะ หรือเปล่า อันนี้คือ ตัวอะไรไม่รู้นะ เป็นกระต่ายจากภาคใหม่ อันนี้ก็เป็น ตัวกิ้งก่าจากภาคใหม่เหมือนกันนะฮะ ซึ่งไม่รู้นะฮะ ก็ขออภัยด้วย ผมไม่ได้ดูโปเกมอนขนาดนั้นนะฮะ อืม อันนี้คือกระต่ายร่างแรก กิ้งก่าร่างแรกนะ อันนี้คือปิกจูนะฮะ อันนี้เพิ่งวาดวันนี้เลยนะ ก็คือเคโรมัตสึนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะทายได้แล้วแหละว่าผมมาวาดตัวอะไร บอกชัดขนาดเนี้ย บอกเลย เคโคคาชิระนะฮะ ก็เป็นร่างพัฒนาอันที่สองของเคโรมัตสึนะ ซึ่งวันนี้นะผมจะวาด แต่ถ้ามีเวลาอีกเนี่ยผมก็จะวาดตัวอีกเลยนะ พับกระดาษนี้ไปเลยครับ การถ่ายมันก็จะดูแปลกนะ มันก็จะมีแบบสายระยงระยางมีมั่งนะก็ไม่แปลกใจนะฮะ ครั้งแรกครับ จะเริ่ม วาดกันเลยนะ เคโคคาชิระ เกโคกาชิระ อือฮะ ก่อนเลย อย่างนี้นะ นี่ให้เป็นเขาอย่างนี้นะ นี่มันอาจจะมองไม่ชัดหน่อยนะ ให้ดินสอไปก่อนนะแต่เราจะลงด้วยเออสีนะฮะ แล้วก็วาดนี่ให้มันตัด มาให้เป็นแหลมๆนะ ยาวก็ได้เล็กก็ได้นะแล้วแต่เลย บอกเลยว่าการวาดตรงนี้นะมันเกี่ยวอันนี้คือส่วนหัวของเคคุคาชิระนะ ซึ่งถ้าใครวาดเล็กเนี่ยก็เล็กใครวาดใหญ่ก็ใหญ่นะฮะ นี่ตรงนี้เป็นส่วนปากนะฮะ แล้วเราก็วาดลงมา อันนี้มันอาจจะยังไม่ดูเหมือนนะฮะ แต่ก็ ก็ดูไปก่อน ยากนะ ต้องเงยขึ้นไปดูเคคุคาชิระ แล้วก็ต้องกลับมาวาดรูปมัน ต่อไป อ่าฮะ ก็จะวาดส่วนไอ้ตรงฟองนะ มันเป็นอะไรไม่รู้นะเป็นขาวๆอ่ะ แต่พอร่างสามเนี่ยคีโคขะนะฮะมันจะหายไปแล้วเป็นลิ้นแทน ชึบ แล้วก็วาดลงมาอย่างนี้นะแล้วก็ชุบ ชึบ แล้วก็วางนี้ นี่แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะเว้นไว้นะเพราะเราจะวาดแขนของเขากันนะ ตรงนี้เนี่ยเราจะให้มันเชื่อมตรงนี้ไปเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับส่วนแขนนะ นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะ อันนี้คือยังส่วนนี้อยู่นะฮะ แล้วก็จะมาวาด ส่วนปากของเกกุกาชิระกัน ส่วน การวาดเนี่ยผมอาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะเพราะว่า เนี่ยทุกคนดูดิฝีมือผมก็แบบเนี่ยแบบนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้แหละฮะอันนี้เนี่ยอาจจะแบ่งเป็นหลาย อี พี นิดนึงนะเพราะว่ามันโคตรนานเลย เอาพูดพูดไปเนี่ยห้านาทีแล้วนะวันนี้เนี่ยวาดเกกุคาชิระตัวเดียวก่อนนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาวาดตัวอื่นๆด้วยนะมีให้เรานี่ครับอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมเริ่มเหมือนไหมเออเริ่มเหมือนเกกุคาชิระนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมพลาดตรงนี้ไปวะ เติมตรงนี้นิดนึงนะฮะนี่เป็นแบบยินนิดนิดนึงนะ เดี๋ยวตอนลงสีเดี๋ยวก็รู้นะฮะ ต่อไปเราจะมาวาดส่วนแขนของเกโกกาชิระกันนะฮะ ให้เราลากมันยาวๆเลยครับ แขนเขาเนี่ยจะค่อนข้างยาวนะ ตัวนี้เนี่ย มันจะปรากฏอยู่ในภาค เอ็กซ์ วาย นะ เป็นโปเกมอนของพระเอกนะฮะ ใช่ป่าวะ ถ้าพูดผิดอะไรเนี่ยผมขออภัยด้วยนะ ซึ่งพระเอกเนี่ยผมไม่อยากจะพูดชื่อนะ พูดชื่อแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ยังไม่รู้นะ จะติดหรือเปล่าอ่ะ แต่ขอให้มันไม่ติดเถอะ ผมทำอะไรคลิปอะไรนี่มันจะติดตลอดไม่ได้นะฮะ นี่ฮะ ก็วาดประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะวาดตรงตัวตัวนี้ นี่ฮะ วาดให้มันวงรีมาอย่างนี้ แล้วก็นี่ นี่ฮะ ได้ส่วนมือเกโกกาชิระแล้ว ผมคิดว่าในส่วนตัวเนี่ยมันน่าจะติดกับไอ้หัวตรงนี้ ก็วาดทับไปเลยนะ แบบให้มันแบบมันยืนซ้อนกันอยู่นะ มัน ซ้อนกันอยู่ หัวตรงนี้เนี่ย ผมคำนวณมาไม่ดีเท่าไหร่นะ นี่ฮะ นี่ ก็จะดูเหมือนแบบอันนี้มากขึ้นนะ ดูดีขึ้น เยอะเลย เดี๋ยวเราจะมา นี่ เดี๋ยวเราจะวาดตรงนี้ลงไปนะ นี่ แล้วก็ลงสีเป็นอันนี้นิดนึงนะ ให้มันดูเหมือนแบบมีชีวิต เฮ้ย เอาว่ะ เกโกกาชิระว่ะ มาแล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยวาดลงมาเลยนะ เป็นแขนอีกข้างหนึ่งของเขานะฮะ อันนี้นะมันมีตัวนี้บังอยู่นะ ก็ไม่ ก็วาดแขนแค่นี้แหละนะฮะ อ่าฮะ เพราะว่าเหมือนมันทับกันอยู่นะ อ่า อยู่วาดที่ไม่มีอันนี้หนึ่งก็ได้ ผมคำนวณมันไม่ดีแล้วมันก็เลยแบบ อื้อหือ วาดทับกันนะฮะ เอาเฮ้ยไปตัดแขนเฉย แขนกูก็เกโกกาชิระอย่าไปทำอย่าไปทำนะฮะ อ่า อันนี้เชิญวาดตามได้เลยนะฮะ แต่ผมไม่รู้นะว่า ผมเนี่ยจะวาดออกมาดีหรือเปล่า ทุกคนก็เอาไปวาดเองส่วนหนึ่งแล้วกันนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็จะช่วยวาดนะฮะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยทุกคนก็นั่นแหละนะฮะ ทำเอง ทุกคนต้องภูมิใจในฝีมืองานตัวเองนะ ถึงมันจะไม่สวยเนี่ย ยังไงเราก็ต้องพัฒนาให้มันสวยดีครับ เกโกกาชิระของผมนะ อันนี้เนี่ย ตอนแรกนะ ก็ผมจะให้โหวตนะว่าสวยกี่คะแนนนะ ให้เต็มห้าคะแนนครับ ห้าคะแนนทุกคนให้เท่าไหร่ครับ สิบก็ได้สิบ อืม ชึบ วาดมาเป็นน่องอย่างนี้นะฮะ นี่ ก็วาดตรงนี้ออกมา นี่ สำหรับเคโคคาชิระเสร็จแล้วนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้คือเจ๋วแหววแล้วนะฮะ คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วบอกเสร็จเรียบร้อย อ๋อ ยังลบ เฮ้ย ยังลบผมหายไปไหนครับทุกคน ผมวางไว้ตรงนี้นะเมื่อกี้หายไปแล้ว คืออีหยังอะ ยังลบข่อย หายไปแล้วนะครับหายสาบสูญไปแล้วนะ นี่ฮะสำหรับเกโกกาชิระนะวาดประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะทำให้สีมันเข้มขึ้นนะด้วยการ ลงสีดำนะฮะ การลงสีเนี่ยใช้สีดำเลยนะต้องเหลาด้วยนะไม่เหลาเนี่ยมันจะไม่อันนี้นะมันจะไม่เห็น นี่ แล้วเราก็ลงสีไปเลยนะ ก็เหมือนวาดวาดซ้ำอีกรอบหนึ่งอะวาดตรงที่เราวาดไปอีกรอบ นี่ตาของเกโกคาชิระนะ วิธีขั้นตอนนี้เนี่ยจะไม่สำคัญมากนะฮะมันก็แล้วแต่คนอะอืม ผมจะวาดเพราะว่าจะให้มันดูชัดขึ้นนะผมก็ทำแบบนี้ทุกตัวนั่นแหละนะเพราะว่า สี เออดินสอที่ผมใช้เนี่ยมันจางฮะซึ่งใครจะใช้ สอง บี ก็ได้นะมันอาจจะเข้มๆหน่อย จะได้แบบไม่ต้องมาทำซ้ำอันนี้อีกรอบหนึ่งนะแต่ว่า นั่นแหละครับระดับต้นน้ำ Channel from Farm แล้วจะไม่ทำได้จังได อาจจะเงียบๆหน่อยนะเพราะว่าขั้นตอนนี้เนี่ยมัน ก็อยากข้ามไปเลยนั่นแหละนะ ก็มีปัญหาหลายเรื่องนะ การถ่ายคลิปเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าจะทำสองหน้าจอนี้ได้ผมให้พ่อช่วยนะทั้งไปเปิด YouTube ก็แล้วความจำเครื่องเต็มอีกเรียบร้อยนะ พากันไปนู่นล้างขยะ เออข่าวฝันเรื่อง เรียบร้อยนะฮะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้เขานะสู้ๆนะครับถ้าดูคลิปผมอยู่นะ สู้นะครับคุณคุณครับ โอเค แล้วก็กลับมาเล่นกันว่าต่อนะ เนี่ยลากเส้นไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน นี้ตัดมาตรงนี้ฮะ มันก็วาดซ้ำอีกทีนึงอ่ะเออง่ายๆฮะ น่าเสร็จแล้วนะฮะคืออันนี้ ต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่การลงสีนะฮะลงสีเนี่ยไม่ต้องดูผมก็ได้นะเพราะว่าผมไป ผมก็ลงตามของผมเนี่ยแหละนะฮะ สีเกโกกาชิระเนี่ยตาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะฮะ ใช่ปะ เออใช่นะตาสีเหลืองอ่อนๆนะผมระบายเข้มไปแล้ว ช่างมันฮะ เข้มเข้มอ่อนอะไรก็โอ๊ย เหมือนตาของเคโรมัตสึนะ เคโรมัตสึตอนแรกเนี่ยก็ตา สี สีเหลืองนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเป็นน้ำเงินนะฮะ น้ำเงินกับฟ้าแยกให้ออกนะ มันไม่ใช่สีเดียวกันนะฮะ น้ำเงินเนี่ยมันจะเข้มกว่านะ ฟ้ามันจะอ่อนกว่านะ นี่ฮะ สีของหน้าตาเกโกกาชิระ ของจริงเนี่ยมันจะเข้มกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ระบายเข้มๆก็ได้นะ แต่ว่าขี้เกียจไปเอา ก็เลยระบายอ่อนๆไปก่อน ส่วนตรงที่ใช้สีเข้มเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะ ตรงนี้ด้วย ตรงไหนครับ ตรง ตรงไหน โอ้ ตรงเท้านะ ตรงเท้าด้านล่าง ทุกคนระบายไปพร้อมกับผมนะ เดี๋ยวระบายผิดเดี๋ยวมาโทษผมอีก ก็วาดแบบสวยๆเล่นๆไปได้นะฮะ พอว่าถ้าที่ผมมาวาดเนี่ยก็เพราะเป็นงานอดิเรกด้วย แล้วก็แบบพอพอเวลาผมวาดเสร็จเนี่ยผมจะชอบให้เพื่อนดูนะว่าสวยหรือเปล่า ก็จะถามเลยว่าตัวไหนสวยตัวไหนไม่สวย อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนชอบตัวไหน อยากให้วาดตัวไหน อะไรอย่างงี้นะ ผมก็ทำเกโกกาชิระไปนะ กับเคโรมัตสึที่ทำวันนี้นะ ซ้อมดูก่อนเคโรมัตสึ แล้วก็มาทำเกโกกาชิระ ต่อไปก็ใช้สีฟ้านะ อ่อนๆเลยครับ ระบายเข้าไปนะฮะ แขนตรงนี้ อ่าครับ แต่ระบายผิดนะ ระบายผิดทีนี่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เลยนะ ตัวอย่างนะกล้องกล้องที่เห็นหน้าผมเนี่ยคือกล้อง แท็บเล็ตนะ ส่วนกล้องเอออันที่เห็นผมกำลังวาดรูปอยู่เนี่ยคือ อันนี้คือกล้องเสริมนะฮะ พอดีว่าพ่อซื้อมาจากตอนเรียนออนไลน์นะ ก็เลยพ่อก็เลยเออให้ยืมใช้นะ มาทำคลิปนะฮะ ให้ทุกคนดูเนี่ยแหละครับ นี่เรียบร้อยนะ คืออันนี้คือเกโคคาชิระนะฮะ โอเคนะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเกโคคาชิระนะฮะ เป็นโปเกมอนกบนะฮะ เป็นกบนินจา เป็นประเภทน้ำนะฮะ นี่ครับ อันนี้เขียวๆมาเสร็จเกโคคาชิระ นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วถ้าใครอยากให้วาดตัวไหนเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ บ๊ายบาย โว้ สวยเปล่าทุกคน ให้สิบคะแนนทุกคนให้เท่าไหร่ครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะ อยากให้วาดตัวไหนบอกมาเลยครับ การ์ตูนเรื่องไหนก็ได้นะ แต่ถ้าผมผม แต่ผมจะวาดโปเกมอนเนี่ยซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ เพราะว่า ผมชอบวาดโปเกมอนอยู่แล้วนะฮะ นี่ อันนี้ก็วาดนานแล้วนะฮะ เออ อันนี้เพิ่งวาดวันนี้เลยนะ ดูจากการลงสีนะ นี่ อันนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ บ๊ายบายครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อยากให้วาดตัวอะไร บอกด้วยล่ะ ไปแล้วครับ